รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โลกคือละครทุกตอนต้องดำเนินไป อยู่ที่ใจของเรา ไม่ว่าถนนสายยาวสักเท่าไหรไม่ว่าชีวิตจะเป็นแบบไหน ไม่ว่ารอยยิ้มของเธอจะมีมาเท่าไหรฉันจะตามไป รอยยิ้มของแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ประเทศไทยของเราครับมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ต้องบอกว่าหลากหลายมากว่าคุณจะเป็นเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกเที่ยวภูเขามีหมดเลยแล้วก็แต่ละที่ก็สวยงามทั้งนั้นเลยครับก็เลยไม่น่าแปลกอะไรที่จะมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยนะครับนิยมมาเที่ยวในเมืองไทยอย่างมากมายทีเดียวครับ สัปดาห์นี้ครับเราก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็ข้างๆผมนี่ก็คือแม่น้ำเพชรที่สวยมากน้ำใสสะอาดขนาดแบบอยากจะไปกระโดดลงตอนนี้เลยวันนี้เราก็เลยมีกิจกรรมครับที่สนุกสนานแนวผจญภัยที่แม่น้ำเพชรแห่งนี้ติดตามได้ในรายการครับซึ่งช่วงนี้สนับสนุนโดยกลุ่มปตทครับ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมว่าเราจะเริ่มความสนุกสนานในการผจญภัยกันแล้วนะครับที่แม่น้ำเพชรแห่งนี้แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสนุกสนานผจญภัยก็ต้องมารู้ประวัติความเป็นมาของแม่น้ำเพชรนี้ก่อนละกันครับข้างๆผมก็คือคุณจรัญขาวนุ่นนะครับเป็นผู้ประกอบการ ล่องแก่งเรือยางบ้านนาโกะครับสวัสดีฮะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เอาเรื่องง่ายๆนาโกะนาโกะแล้วกันนะฮะตามปกติก็นะเจอเจอกันอยู่
ใช่ครับได้ครับได้ครับ ครับ
ค่อนข้างจะบ่อยอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
เอ่อข้างๆที่เราเห็นก็คือแม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชรบุรีครับ
ครับซึ่งสิ่งที่มันต่างจากแม่น้ำอื่นเท่าที่ผมรู้สึกได้ก็คือ
ครับ
มันสะอาดมากอ่ะมันดูใสจังเลยความสำคัญของแม่น้ำเพชรบุรีแห่งนี้เนี่ยยังไงครับ
อ๋อแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยซึ่งไหลมาจากนะครับเทือกเขาตะนาวศรีนะครับคือจะอยู่ที่เขาพะเนินทุ่งนะครับ
ครับ อืมอืม
จุดนั้นก็เป็นจุดต้นน้ำลำธารนะครับแล้วก็ไหลลงมาที่แก่งกระจานนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงให้สร้างเขื่อนปิดกั้นแม่น้ำเพชรบุรีเพื่อเอาไว้ใช้ในเกษตรนะครับในเรื่องของบริโภคหรือว่าดื่มกินนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือปั่นไฟฟ้าแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญส่วนหนึ่งในการล่องเรือยางแล้วก็กิจกรรมก็คือคนได้มาเล่นน้ำเด็กๆก็จะได้มาสัมผัสน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีนี่นะครับ
อ๋อ ฮะ ฮะ ประโยชน์ของมัน
ครับ
นะครับที่เห็นบอกหลากหลายเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางทางการเกษตร
ครับ
นะครับเอ่อที่นี่ที่เพชรบุรีเขาเขาทางการเกษตรในเรื่องอะไรเป็นสำคัญฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวนานะครับชาวนา
อ๋อปลูกข้าวเหรอฮะ
ปลูกข้าวครับสามารถที่ทำนาได้ถึงสองครั้งนอกจากหน้าฝนแล้วก็มาทำหน้าแล้งน้ำก็มีอยู่ที่จะเหลือใช้พอในเรื่องของงานการเกษตรครับ
ครับนอกเหนือจากการเกษตรแล้วก็คือน้ำปั่นมาเป็นกระแสไฟฟ้าได้อีก
ครับ เป็นกระแสไฟฟ้าได้เลย
เอามาใช้ให้กับผู้คนอีก
ให้ ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องของมันมีพิธีกรรมหรืออะไรเออฮะเล่าเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ
อ๋อ คือแม่น้ำสายประวัติศาสตร์สายหนึ่งนะครับมีทั้งหมดห้าสายแต่หนึ่งในห้าสายก็มีแม่น้ำเพชรบุรี
ฮะ ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นแม่น้ำประวัติศาสตร์รัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่หกนะครับ
อืม
เอาไปใช้ในเรื่องของการเสวยหรือเอาไปใช้ในราชพิธีต่างๆเช่นน้ำพิพัฒน์สัตยานะครับหรือน้ำสาบานข้าราชการที่เข้าไปรับราชการนะครับว่าตามหัวเมืองต่างๆเนี่ยก็คือที่จะได้รับน้ำผลประโยชน์จากนี้จากพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็รัชกาลที่หกก็เลยประกาศยกเลิกการใช้เพราะแม่น้ำเนี่ยคือมีชุมชนอยู่ด้วยไม่อยากจะให้เอาน้ำเนี่ยมาเป็นน้ำสาบานหรือน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมันเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ฉะนั้นท่านก็เลยยกเลิกใช้แม่น้ำอันนี้ให้ชุมชนได้มีโอกาสได้ใช้ครับ
ครับ อืม เห็นเขาบอกว่าใช้ดื่มกินได้ด้วยเหรอฮะ
ได้ครับรสชาติคล้ายๆกับโพลาริสเลยครับ
เออ
เอาไปใส่ตุ่ม
เออฮะ
อ่าแล้วก็ใส่ให้เต็มแล้วก็เอามาดื่มใช้กินหุงข้าวหุงปลาอะไรกันเพียงแต่ว่าเอามากรองตะกอนนิดหน่อยหน่อยครับ
ครับ นิดหน่อยเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับแค่นี้เราก็รู้แล้วฮะว่าความสำคัญของแม่น้ำเพชรบุรีมันมันมันมากมายเหลือเกินเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นจุดที่สามารถที่จะไปล่องแพได้สนุกที่สุด
ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ครับการล่องแพเนี่ยก็คือนอกจากเราชมวิถีชุมชนแล้วที่อยู่ในริมแม่น้ำนะครับก็มีทำไร่สวนนะครับที่จะปลูกผลไม้นะครับแล้วก็บางที่เราก็อาจได้ชมธรรมชาตินะครับ
อืม ครับ มันเป็นป่าหมดเลยเนี่ยนะฮะ
เป็นป่าก็จะเป็นเขาเรียกป่าเดิมๆที่ยังมีเดิมอยู่อย่างเช่นต้นตะเคียนต้นว่าต้นอะไรนะครับ
อ๋อ
มันก็ยังหลงเหลืออยู่ในที่อยู่ครับแล้วก็แทนที่เราจะมาเล่นน้ำนะครับให้สนุกสนานแล้วเราก็ต้องหากิจกรรมเข้ามาเสริมด้วย
อ่าฮะ เออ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 
เข้ามาเติมด้วยเพื่อ ให้มันเป็นความหลากหลายของทางน้ำที่เราจะเล่นแบบคล้ายๆแบบ Family หรือแบบระบบครอบครัว
อ่า ก็คือตามปกติเนี่ยผมผมจำได้ว่าผมผมก็เคยไปล่องกงล่องแก่งก็มีเรือยางลำหนึ่งอ่ะพวกเราก็ลงไปแล้วก็เล่นน้ำแล้วโดยแบบน้ำก็พาเราไปเสร็จแล้วก็จบกลับบ้าน
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แต่ที่นี่มันจะมีอะไรพิเศษฮะ
มีกิจกรรมในเรื่องของการที่หาอาซีนะครับอาซีก็จะเป็นอของเขาเรียกของที่มันอยู่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ
อ๋อ
ฮะคือเราต้องเอาเขาเรียกหาหาของไปแล้วเนี่ยต้องเอาไปปิ้งย่างที่ฐานสุดท้าย
มันเหมือนกับคล้ายๆการหา อาร์ซี
อ่า
ในพวกขับรถนะนะ
อ่า ใช่
ตามจุดต่างๆแต่นี่ก็คือล่องเรือล่องเรือนะฮะล่องเรือยางเนี่ยนะฮะไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีจุดบอกว่าไปหา
ใช่ใช่ ใช่ อ่าครับ อ่า
อาร์ ซี อาจจะมีอะไรนะฮะ
ใช่ ข้าวโพดเมื่ออะไรมั่งแล้วก็ปรุงปลามั่งอะไรปิ้งเออมันก็จะเป็นการดำรงชีพนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ระยะทางนะครับของเส้นทางที่เราทั้งหมดเนี่ยแปดกิโลครึ่งแล้วก็ดูนกดูไม้ไปดูในจุดต่างๆเราอาจจะจอดดูข้างทางนะครับว่าต้นไม้เก่าๆหรือไร่สวนที่เขาทำไร่สวนกันหรือกิจกรรมทางน้ำที่เขาตั้งกันอยู่เนี่ยมันมีความหลากหลายในเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่ในเส้นนี้ผสมผสานกับการเกษตรไปด้วยเข้าไปด้วยครับ
ครับ ใช้เวลานานไหมฮะ
ใช้เวลาก็ประมาณไม่เกินตกอยู่เกือบสองชั่วโมงครับ
เกือบสองชั่วโมง
เกือบสองชั่วโมงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ผมก็แต่งตัวมาก็พร้อมแล้วแล้วผมพร้อมที่จะลุยแล้วสองชั่วโมงน่าจะสนุกนะนอกเหนือจากการล่องเรือยางในแม่น้ำเพชรแล้วแล้วก็ไปหา
ครับ
อาร์ ซี กัน
คันครับกิจกรรม
หลังจากนั้นค่อยไปทำอาหารจากของต่างๆที่หาได้เนี่ย
ใช่
นะฮะใครใครทำเสร็จก่อนคนนั้นชนะอะฮะทีมนั้นชนะ
ใช่ ครับก็ มันก็ต้องมาดูว่าใครทำอาหารสุกหรือไม่สุกครับ เราไม่ได้แข่งด้วยความไวเราแข่งด้วยการกระทำในเรื่องของเล็กๆน้อยๆเขาเรียกงานคหกรรมเขาเรียก
อ๋อ
adventure ของในป่านิดๆอะไรเงี้ยครับ
มันจะสนุกสนานขนาดไหนติดตามชมกันได้ในรายการในวันนี้ครับ
ครับ ครับ
ไปนาโกะไปลุย
ครับ
เอาละฮะตอนนี้เรามาบ้านนาโกะแล้วเรียบร้อยเราก็มาดูขั้นแรกเนี่ยก็คือมันเป็นกฎเลยใช่ไหมฮะ
ต้องต้องสวมชูชีพเลยครับคนที่ลงน้ำ
ผม ถ้าไม่สวมคุณลงไม่ได้คุณเล่นไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ ลงไม่ได้เล่นไม่ได้เลยตามกฎกติกาไงก็ต้องใส่ชูชีพ
แม้ว่าผมจะว่ายน้ำเป็นนะ
ไม่ได้ครับยังไงก็ต้องใส่ซึ่งเป็นกฎทางทุกรีสอร์ทจะต้องปฏิบัติตามในเรื่องของการใส่ชูชีพพอ
อ๋อ
มันมีการเสียชีวิตมาโดยที่ไม่ใส่ชูชีพครับ
อ๋อมันเคยเกิดขึ้นแล้ว
จะอ่าก็เลยทางชมรมก็เลยให้ทุกรีสอร์ทเนี่ยที่จะลงเรือเล่นน้ำเนี่ยต้องใส่ชูชีพ
เออ อ่าเราต้องทำตาม